くだらない話は思いつくのに。
อ่ะก็ขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ แล้วก็อยู่กับเราเดิมครับว่าคุณด้วยผมต่อไป
แล้วอยู่กับผมคุง
วันนี้จะมาพูดเรื่องอะไรนะ
ถ้าคุณครูในโลกอนิเมะถ้าได้เจอสักครั้งจะตั้งใจเรียนกันไปเลย
โอ้โหแน่นอนอ่ะ
สุดยอดจริง
ผมนี่จะทั้งแบบเก็บขยะในห้องเรียนนะเช็ดหน้าต่างเฮ้ยเช็ดโต๊ะลบกระดานเฮ้ยทำทุกอย่างที่แบบไม่เคยทำเลย
อ้าว เฮ้ย โอ้โหเพราะทุกทีไม่เคยทำ
<laughs> เฮ้ยก็ทำบ้าง
อ้าว
ก็แบบพอพูดถึงอนิเมะในโรงเรียนเนี่ย
อืม
มันก็ต้องแบบนึกถึงคุณครูอาจารย์อะไรใช่ไหม
โอ้โหขวัญใจ เฮ้ย
ซึ่งในคลิปนี้เนี่ยเราก็แบบหยิบยกอาจารย์เนี่ยขึ้นมาพูดเลย
ก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเราด้วยถ้าแบบคลิปใหม่กดกระดิ่ง
ใช่แล้วเพื่อไม่เสียเวลาเนี่ยก็ไปเคาน์ดาวน์เลยดีกว่า
เอ้า มาเริ่มกันที่คุณครูคนที่5เลย otaboy
คนที่5เนี่ยคือฮาตาเกะคาคาชินั่นเองนะ
อืม
ซึ่งเขาเนี่ยโหชื่อขนาดนี้แน่นอนมันจากเรื่องนารูโตะ
ชัดเจน เอ้า
และเขาเนี่ยก็เป็นคุณครูของหน่วยที่7นะ
อืม
ซึ่งหน่วยนั้นก็มีแบบว่านารูโตะใช่ไหมซาสึเกะแล้วก็ซากุระเป็นคุณครูประจำทีมเอกเลยทีเดียว
ครบทีม
แล้วนอกจากนั้นเนี่ยเขาแบบยังมีคำคมตอนที่เขาแบบว่าปรากฏตัวมาช่วงแรกๆด้วยนะใช่ไหมเฮ้ยเขาพูดประมาณว่าไอ้คนที่แม่งทิ้งเพื่อนเนี่ยมันเป็นไอ้ชั่ว
อ่า โอ้ยอันนี้เคยได้ไม่ได้พูดอย่างนี้
เอ้าไม่ใช่อย่างนี้เหรอ
ไม่ใช่เขาพูดประมาณว่าใครที่ไม่เห็นความสำคัญของเพื่อนอ่ะเออเร็วยิ่งกว่าสวัสดิ์ซะอีก
อ๋อ
เออมันประมาณนี้
นอกจากนั้นเนี่ยเขายังแบบมีเนตรวงแหวนด้วยนะ
อ่า
มีตั้งข้างหนึ่งเนี่ยซึ่งถึงแม้ว่าเขาจะไม่ใช่คนในตระกูลอุจิวะก็ตามนะ
อืมแล้ว character ของเขาเนี่ยคือปิดตาข้างหนึ่งไงโอ้โหคือเท่เลย
ใช่ เฮ้ยปิดปากด้วย
โอ้โห มาต่อกันที่คุณครูคนที่4เลย otaboy
คนที่4เนี่ยคือชิซึกะฮิราสึกะนั่นเองนะ
โอ้โหจัดมา
จากเรื่องโอเรไกรุนะหรือว่ายาฮารินะ
อืม ใช่
หรือชื่อไทยก็อะไรนะชีวิตม.ปลายนี่ไม่สวยงามอะไรอย่าง
<laughs>
<laughs> จำไม่ได้
เออ
โหอาจารย์คนนี้นี่ก็แน่นอนนะว่าแบบเป็นอีกคนหนึ่งที่แบบว่าคอยเป็นที่ปรึกษาให้กับพระเอกเลย
เออปรึกษาได้อย่างดี
ไม่จะเป็นเรื่องอะไรเนี่ยเขาก็ต้องคอยช่วยมาเหลือพระเอกอยู่ตลอด
เออ
เฮ้ยพระเอกนี่แม่งทำอะไรไม่ได้อะ <laughs> ไม่ใช่
<laughs> ไม่ใช่
เราเล่นก็เป็นแบบว่าเป็นคุณครูที่แบบว่าเป็นที่พึ่งพาให้กับนักเรียนไง
ใช่อืม
ใช่ไหมไม่ว่าจะเป็นแบบนักเรียนคนไหนเนี่ยเขาก็แบบให้คำปรึกษาได้อย่างดีคนนี้
อืมแน่นอน
ถึงแม้ว่าจะสูบบุหรี่เยอะเกินไปหน่อยก็ตามนะ
โอ้โห ไปต่อที่คนที่3 otaboy
คนที่3เนี่ยก็คือคิริสุมาฟุยุนั่นเองนะ
อ่า
มาจากเรื่องโบคุทาจิวะเบนเคียวกะเดคิไน
อืม
หรือชื่อไทยก็คือเรื่องนี้ในตำราเรียนไม่มีสอน
ใช่
ซึ่งเธอเนี่ยเป็นครูสาวสวยเรจิโนเซะนะจากนั้นเนี่ยเธอก็ยังเป็นแบบว่าครูสอนพิเศษคนแรกของฟูมิโนะแล้วก็ริตสึอีก
โอ้โหคือดีมากๆเวลาที่เธอทำหน้าที่เป็นครูเนี่ยก็จะเป็นครูได้ดีมากๆเลยแต่จริงๆในมุมเล็กของเขาเนี่ยก็ยังมีจุดที่ต้องให้พระเอกไปช่วยอยู่เสมอ
ฮะ
เออ
ก็อย่างเช่นให้พระเอกเนี่ยไปเก็บห้องเนี่ย
โอ้โห
โอ้โหตอนนี้มันคือพระเอกนี่คือต้องทำให้เลย
ใช่
โอ้เป็นอีกคนหนึ่งที่แบบโอ้โหแต่ก็น่ารักอยู่นะ
ใช่เป็นครูที่ใช้ได้เลย ก็มาถึงคุณครูคนที่สองนะ otaboy
คนที่สองเนี่ยก็คือโคโรเซนเซนะ
แน่นอน
มาจากเรื่อง Assassination Classroom
ใช่
หรือห้องเรียนลอบสังหารอะไรอย่างนี้
เรื่องนี้ก็คือสนุกมากๆเลย
โหโคตรสนุกเลยและอาจารย์คนนี้นี่คือเขาเป็นถึงอดีตแบบนักฆ่าเลยนะ
โอ้โห
แต่เหมือนแบบว่าโดนจับไปทำการทดลองไงเลยกลายเป็นตัวเหลืองๆเนี่ย
อืม
แต่ว่า skill ของเขาเนี่ยก็ยังคงเทพเหมือนเดิมนะ
คือยังโกงเกรียนเหมือนเดิม
ไม่ว่าเป็นแบบว่าเรื่องความรู้ต่างๆนะทักษะทางด้านนักฆ่าอะไรอย่างงี้ก็โอ้โหจริงๆคนนี้ นอกจากนั้นเนี่ยเขาเนี่ยยังมีความเร็วเนี่ยถึง20มัคเลยนะ
อ่า
โอ้โหเร็วแค่ไหนก็ลองไปหาดูด้วยกันเกียรติฮะ
โหคือวิบวับวิบวับ เฮ้ย
โอ้จริง
มาถึงคุณครูคนสุดท้ายแล้วคนที่หนึ่งแล้ว otaboy
คนที่หนึ่งเนี่ยคือคานาโคจิมะนั่นเองนะ
ใช่
มาจากเรื่องนันเดะโคโคนิเซนเซกะ
จัดมา
หรือว่าไงทำไมคุณครูถึงจะมาอยู่ตรงนี้ได้ยังไงครับ
โอ้โหไม่ใช่
อ้าวไม่ใช่อ่ะ
เออมันต้องไงมาอยู่ที่นี่ได้ครับคุณครู อืม
ซึ่งคุณครูคนนี้นี่คือแบบว่านักเรียนทั้งเรียนเนี่ยคิดว่าดุใช่ไหมเป็นครูที่โหดเหี้ยม
ใช่ เออคือกลัว
กลัวทั้งโรงเรียน
ใช่
รวมถึงพระเอกนี่จริงๆตอนแรกก็กลัวนะ
โอ้คือกลัวมากเลย
แต่พระเอกนี่ก็ได้แบบมีโอกาสโชคดีไงมาเจอได้แบบคุณครูในที่ต่างๆ
เออ ไม่น่าเชื่อ
ไม่น่าเชื่อเหมือนกัน
ผมเป็นคนดวงดีเกิน อืม
คือแบบว่ามันคุณครูนี่ก็โอ้โหสุดยอดจริงๆ
ใช่
ไปโผล่ได้ไงก็ไม่รู้บางทีแบบอย่างห้องน้ำชายอะไรอย่างเงี้ย
เกินคำจะบรรยาย เฮ้ย
เรื่องมันดีเกินไปอ่ะ
อืม ก็จบแล้วกับ5คุณครูในโลกอนิเมะที่แบบถ้าเจอสักครั้งเนี่ยจะได้ตั้งใจเรียนกันไปเลย
โอ้โห
<chuckles>
ถึงบางเรื่องนี่ก็โอ้โหสุดยอดจริงๆนะ
ใช่
ก็สำหรับวันนี้นี่คงแค่นี้แล้วกันนะไม่มีอะไรมากอ่ะ
อืม
นี่เหมือนเดิม Happy Birthday